ต่อมานะคะนิกายของศาสนาคริสต์นะคะ ที่เกิดขึ้นอันแรกเลยคือนิกายโรมันคาทอลิก นิกายนี้มีมาอย่างยาวนาน และเป็นนิกายที่ค่อนข้างที่จะเคร่งนะคะ เคร่งมาก เขาจะนับถือพระสันตะปาปาเป็นประมุขนะคะ เสื้อขาวนะคะ พระสันตะปาปา หรือภาษาอังกฤษก็คือคำว่าโป๊ปนะคะ เรียกว่าโป๊ปเป็นที่รู้จักกัน พระสันตะปาปานี้เป็นประมุขของนิกายโรมันคาทอลิกนะ ส่วนเสื้อดำนี้นะคะ ชุดดำนี้คือพระสังฆราช เป็นประมุขของนิกายกรีกออร์โธดอกซ์หรือกรีกออร์โธดอกซ์นะคะ โอเคสองท่านนี้นะคะเป็นประมุขเหมือนกันแต่คนละนิกาย โอเคไหม กลับมาที่นิกายโรมันคาทอลิกนะคะ นอกจากนับถือพระสันตะปาปาแล้วก็จะมีพระแม่มาริอา แล้วก็นักบุญ ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า saint เราอาจจะเคยได้ยินคำว่าเซนต์จอห์นอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำเป็นรูปปั้น เช่น รูปปั้นพระแม่มาริอา นอกจากนี้ที่บอกว่าเคร่งเคร่งยังไง เคร่งก็คือเขาจะมีนักบวชนะคะ โดยที่นักบวชเนี่ยจะห้ามแต่งงาน อันนี้คือในนิกายโรมันคาทอลิกนะคะ แล้วก็ศีลน่ะมันมีอยู่7ศีลเนาะที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้ มีอยู่7ศีลก็จะนับถือทั้ง7ศีลเลย โอเค นี่คือแบบง่ายๆย่อๆ หลังจากนั้นเวลาผันผ่านมาเนิ่นนานจนถึงช่วงของยุคกลางนะคะ ยุคกลางในศตวรรษที่ 13 เกิดการแยกตัวออกมาจากคาทอลิก คาทอลิกมีมาก่อนเนาะแล้วอยู่ดีๆศตวรรษที่ 13 หรือยุคกลางเนี่ยเกิดการแยกตัวออกมาเป็นนิกายกรีกออร์โธดอกซ์หรือนิกายกรีกออร์โธดอกซ์เป็นการแยกตัว เพราะอะไรทำไมถึงแยกตัว เพราะเกิดการขัดแย้งค่ะทางการเมือง ตอนนั้นเนี่ยเกิดสงครามครูเสดค่ะในตอนที่แยกตัวออกมาเนี่ยแยกนิกายออกมาคือตอนที่เกิดสงครามครูเสดครั้งที่ 4 เดี๋ยวครูเพิ่มเติมในเรื่องของสงครามครูเสดให้นะคะ มันเกิดในยุคกลาง ศตวรรษ ที่ 13 สงครามครูเสดนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสงครามศาสนา สงครามศาสนาระหว่าง อิสลาม และคริสต์นะคะ ทำไมถึงทำสงครามกัน เพราะว่าเขาเนี่ย แย่งพื้นที่ หรือว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ รู้จักไหมดินแดนศักดิ์สิทธิ์คือ เยรูซาเล็มนะคะ เคยได้ยินเนาะ เยรูซาเล็ม แย่งดินแดนเยรูซาเล็มกัน เยรูซาเล็มนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นที่ที่พระเจ้า บอกว่าจะมอบให้คริสต์ก็บอกว่าจะมอบให้คริสต์ พออิสลามมาก็บอกจะมอบให้อิสลาม มันก็เลยแย่งพื้นที่กันนะคะ เขาเชื่อว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา เขาก็ทำสงครามกันค่ะ ทำสงครามทั้งหมด 9 ครั้ง ทำสงครามทั้งหมด 9 ครั้ง ครั้งที่แยกออกมาเป็นนิกายกรีกออร์โธดอกซ์คือครั้งที่ 4 นะคะ ทีนี้ ถามว่าใครชนะยังไงบ้าง มีตั้ง 9 ครั้ง คำตอบคือจำง่ายๆค่ะ ศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะ กลุ่มคนที่นับถือคริสต์ชนะแค่ครั้งแรกครั้งเดียว โอเคปะ จำแค่นี้ ชนะแค่ครั้งแรกครั้งเดียว อันนี้เป็นการเพิ่มเติมในเรื่องของ สงครามครูเสดให้นะคะ กลับมาในเรื่องของกรีกออร์โธดอกซ์ กรีกออร์โธดอกซ์อย่างที่บอกมีนักบวชนั่นก็คือพระสังฆราชคือชุดดำตรงนี้นะคะ พระสังฆราชเนี่ยเป็นประมุข แล้วเวลาเขาเคารพเขาจะเคารพเป็นรูปบูชาสองมิติ จากแต่ก่อนโรมันคาทอลิกเขาเคารพเป็นรูปปั้น พอเปลี่ยนเป็นนิกายออร์โธดอกซ์ก็เปลี่ยนมาเป็นรูปสองมิติ คือยังไงนี่เลยรูปสองมิติ เห็นปะในโบสถ์เนี่ยนะคะ บางทีมันก็จะเป็นรูปของพวกนักบุญต่างๆ แต่มันจะเป็นในรูปแบบของภาพวาดที่แบนๆ ไม่มีการนูนขึ้นหรือไม่มีการปั้นเป็นทรงขึ้นมา อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเขานะคะ เรียบร้อย เวลาผันผ่านไปอีกค่ะ จนมาถึงศตวรรษที่ 16 เกิดเหตุการณ์อีกค่ะ ปึ๊บ ขอเปลี่ยนสีนิดนึง มา เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะ แยกตัวออกมาเป็นนิกายโปรเตสแตนต์นะคะ ในศตวรรษที่ 16 เกิดการ ต่อต้าน โรมันคาทอลิก นิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยต่อต้านโรมันคาทอลิกเป็นอย่างมาก ในศตวรรษ ในศตวรรษที่ 16 นะคะ ในตอนนั้นเหตุการณ์สำคัญคือการเกิด การ ปฏิรูปศาสนา การปฏิรูปศาสนานี้นะคะ ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ โป๊ปหรือพระสันตะปาปาของเรานี่แหละ ขายใบไถ่บาป โป๊ปหรือพระสันตะปาปาของเราเนี่ยนะคะ ขายใบไถ่บาป ก็เลย ไม่พอใจ ชาวโปรเตสแตนต์เนี่ยไม่พอใจนักบวชหรือโป๊ปที่ขายใบไถ่บาป แล้วนอกจากนี้ก็มีการ ทุจริตคอร์รัปชัน ต่างๆมากมาย คือเหมือนเป็นนักบวชแต่ว่าไม่สนใจแค่ทางธรรมอะมาสนใจทางโลก มาสนใจเรื่อง เงินเรื่องคอร์รัปชันอะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่ชอบ เพราะฉะนั้นพอไม่ชอบปุ๊บพอแยกตัวออกมาเป็นโปรเตสแตนต์เนี่ยนะคะ ก็เลยตัดปัญหาง่ายๆ คือไม่ต้องมีนักบวช ไม่มีนักบวช มีแค่ศาสนาจารย์ก็คือคนสอนศาสนาพอ แล้วเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมานับถือพระคัมภีร์ นับถือพระคัมภีร์เป็นสิ่งสูงสุด เพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ย เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้ ถูกปะ นะคะ และสุดท้ายคือถือศีลแค่สองประการ จาก7อ่ะเหลือแค่2นะคะ คือถือแค่อันหลักๆ อันแรกคือศีลล้างบาป อันที่2คือศีลมหาสนิท ล้างบาป เพราะเรามีบาปติดตัวมาแต่กำเนิดใช่ปะอ่ะโอเค make sense ในการที่จะล้างบาป และอีกอันนึงคือศีลมหาสนิท ด้วยความที่เชื่อในพระเจ้าก็ต้องสนิทกับพระเจ้า อยากสนิทกับพระเจ้านะคะ โอเค ก็เหลือแค่นี้ จะเห็นได้ว่าโรมันคาทอลิกค่อนข้างเคร่งมาก ส่วนโปรเตสแตนต์ค่อนข้างแบบชิลๆ เพราะว่าเขาไม่ถูกกันนะคะ สองนิกายนี้ โอเค ต่อมาค่ะ ในเรื่องของ หลักตรีเอกานุภาพ ตรีแปลว่า3แปลว่ามี3อย่าง แปลตามตัว แปลว่ามี3อย่าง พระบิดา พระบิดาคือ พระเจ้าสูงสุดนะคะ พระเจ้าสูงสุดคือเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง เป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งนะคะ ก็คือพระเจ้าของเรานั่นแหละ ถัดมาค่ะ พระบุตร พระบุตรคือพระเยซู ถัดมาพระจิตนะคะ พระจิตคือจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่คอยชี้นำให้มนุษย์เนี่ยทำความดี บางทีเขาก็บอกว่า พระเจ้าเนี่ยเหมือนแยกร่างมาสถิตอยู่กับเรา แยกจิตมาอยู่สถิตอยู่กับเราทุกคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ เพื่อเหมือนให้เราเนี่ยทำความดี นี่ก็เป็นความเชื่อของเขาอย่างหนึ่ง ดูรูปนี้รูปนี้ หนูเห็นมือแบบนี้ไหม มือแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นเวลาที่เขาทำอันเนี้ย ก็จะใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้ และก็นิ้วกลาง 3 นิ้วนะคะ อีกมือซ้าย จับที่ท้อง โอเค เวลาทำนะคะ อันนี้เป็นพระบิดา สัญลักษณ์นี้แทนด้วยพระบิดา อันนี้ ไม่แน่ใจว่าแกะหรือแพะนะคะ เป็นพระบุตร แล้วก็ นกตรงนี้เป็นพระจิต นะคะ โอเค ต่อมาที่หลักบัญญัติ 10 ประการค่ะ หลักบัญญัติ 10 ประการนี้ก็คือออกข้อสอบนะคะ เป็นข้อสอบเชิงวิเคราะห์ มาดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง 10 อย่าง 3 ข้อแรกค่ะ 1 2 3 นี้จะเกี่ยวข้องกับพระเจ้า เกี่ยวข้องกับพระเจ้า อย่างข้อแรก จงนมัสการพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว พระเจ้าเป็นเดอะวันมีแค่องค์เดียว นะคะ บางทีอาจจะเรียกว่าพระยะโฮวา บางทีก็เรียกว่าพระบิดา อะไรแบบนี้ แต่ว่าคือองค์เดียวกัน นะ ถัดมาข้อ2ค่ะ อย่าออกนามพระเจ้าโดยไม่สมเหตุ นี่ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้แบบ ถ้าดูในหนังอะไรเงี้ย เขาส่วนใหญ่เขาจะพูดแค่คำว่า God ก็คือพระเจ้า พระเจ้าแค่นั้นเองนะคะ จะไม่ได้แบบไล่ชื่อทั้งหมด ชื่อมันก็เลยค่อนข้างกำกวม บางทีก็เรียกว่าพระบิดา บางทีเรียกพระยะโฮวา อะไรแบบนี้ ถัดมาข้อที่3 อย่าลืม ฉลองวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ วันพระเจ้า ขึ้นชื่อว่าวันพระเจ้ามีทุกศาสนา ในศาสนาที่ ศาสนากลุ่มอับราฮัมเนี่ยนะคะ อย่างคริสต์ วันพระเจ้าคือวันอาทิตย์ เพราะว่าวันอาทิตย์นี้ พระเยซูฟื้น ส่วนศาสนายูดาย วันพระเจ้าคือวันเสาร์ วันเสาร์เพราะเป็นวันอะไรนะ วันสะบาโตไง สะบา โต เป็นวันที่พระเจ้าพักผ่อนจากการสร้างโลกนั่นเอง โอเค ส่วนข้อถัดมาค่ะ ข้อ 4 5 6 7 8 9 10 ส่วนใหญ่นี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมโนธรรม สามัญสำนึกของเรา อย่างข้อ 4 จงนับถือบิดามารดา นี้ทุกคนเราก็ต้องนับถือเนาะ แล้วก็มีอย่าฆ่าคน อย่าผิดประเวณี อย่าผิดประเวณีนี้ก็จะประมาณศีลข้อ3ของเรานะคะ อย่าประพฤติผิดในกามประมาณนั้น ต่อมาข้อ 7 อย่าลักขโมย ก็คล้ายๆศีลข้อ 2 แล้วก็มีอย่าพูดเท็จใส่ร้ายคนอื่น อย่าพูดเท็จก็ประมาณ อย่าโกหกข้อ 4 นะคะศีลข้อ 4 ของเรา แล้วก็อย่าปลงใจผิดประเวณี อันนี้จะคล้ายๆกันกับข้อนี้ แล้วก็อย่ามักได้ทรัพย์สินของผู้อื่นก็จะคล้ายๆกันกับข้ออย่าลักขโมยนั่นเอง โอเค ลองมาทำข้อสอบค่ะ ข้อที่ 1 ในศาสนาคริสต์พิธีใดเป็นการชำระล้างบาปกำเนิด บาปกำเนิดคือบาปที่อาดัมกับเอวานั้นเป็นคนสร้าง เพราะว่าไปกินผลไม้ ของพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะล้างบาปได้ต้องเอาไปจุ่มน้ำนั่นก็คือศีลจุ่มนั่นเอง คำว่าล้างอ่ะ เนี่ย make sense คำว่าล้างล้างก็แปลว่าเอาไปจุ่มน้ำอ่ะ เรียกว่าศีลจุ่ม ข้อที่ 2 พิธีกรรมใดที่พระเยซูทรงได้รับมาจากนักบุญในศาสนายูดาห์ พระเยซูได้รับมา หนูจำเรื่องนี้ได้หรือไม่ได้หรือไม่เรื่อง นี่นะคะนบียาฮยาซึ่งเป็นศาสนาทูตองค์ที่ 23เนี่ยนะคะก็ถือเป็นนักบวชในศาสนายูดาห์ด้วยเหมือนกัน พระองค์เนี่ยก็เหมือนทำพิธีศีลจุ่มให้กับพระเยซู แปลว่าตอนนี้พระเยซูได้รับพิธีศีลจุ่มมาจากนักบวชของชาว ยูดาห์แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นตอบคำตอบนี้ได้ยัง พิธีที่ว่านั้นก็คือพิธีศีลจุ่มหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือศีลล้างบาปนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งมาจากสถานการณ์เมื่อกี้มาจากรูปเมื่อกี้เลยคือพิธีศีล ศีลบัพติศมา หรือศีลบัพติศมานะคะ นี้เป็นชื่อเรียกมันเรียกได้3อย่าง โอเคถัดมาข้อ3ค่ะพิธีที่ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกกินขนมปังและดื่มเหล้าองุ่นที่บาทหลวงส่งให้เรียกว่าพิธีอะไร ขนมปังและเหล้าองุ่น ขนมปังเปรียบเสมือนอะไรนะร่างกาย เหล้าองุ่นเปรียบเสมือนเลือดหรือพระโลหิตเพราะฉะนั้นแปลว่ามันสนิทกับพระเจ้ามากเลยนะนี่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าขนาดไหนนี่ได้เข้าใกล้ร่างกายแล้วก็เลือดพระเจ้าเลือดพระเยซูอะไรแบบนี้แสดงว่ามันคือศีลมหาสนิทนะคะ โอเคหลักการจำบอกแล้วศีลมหาสนิทสนิทกับใครสนิทกับพระเจ้าทำไงให้สนิทไปกินขนมปังกับไวน์แดงเพื่อให้ได้เข้าใกล้ร่างกายและ พระโลหิตของพระเจ้าหรือพระเยซูนั่นเอง โอเคนะ ไปต่อค่ะข้อ 4 ข้อใดไม่ใช่สาเหตุของการปฏิรูปศาสนาในยุโรปในศตวรรษที่ 16 ศตวรรษที่ 16 เกิดเหตุการณ์ปฏิรูปศาสนา มาดูช้อยแล้วหาว่าข้อไหนที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็คือไม่ได้เกิดในยุคที่ 16 ไม่ได้เกิดในศตวรรษที่ 16 คำตอบ ถ้าเราไปดูหน้าก่อนหน้านี้ หนูเห็นไหม นิกายกรีกออร์โธดอกซ์เกิดในศตวรรษที่ 13 นะคะ สงครามครูเสดนั่นเอง เพราะฉะนั้นความแตกแยกเนี่ย ความแตกแยกระหว่างนิกายโรมันคาทอลิกและออร์โธดอกซ์แตกกันตอนศตวรรษที่ 13 นะคะ เรื่องของสงครามครูเสดครั้งที่ 4 โอเคไหมเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างลึกนะข้อนี้นะคะ ค่อนข้างลึกเลย แต่ถ้าเรารู้เรื่องของการปฏิรูปศาสนาเนี่ย เราก็สามารถตัด choice ข้อที่มันเป็นสาเหตุที่ถูกต้องออกทั้ง 4 อันได้ ข้อที่ชัดเจนที่เป็นสาเหตุในการปฏิรูปศาสนาชัดที่สุดคือ บุคคลในศาสนาจักรเนี่ยประพฤติตนไม่ดีนะคะ สนใจทางโลกมากกว่าทางธรรม เพราะว่าโป๊ปขายใบไถ่บาปไงจำได้ไหมนี่ถือเป็นสาเหตุหลักเลยนะคะในการปฏิรูปศาสนา ง่ายๆ ต่อมาข้อ 5 ตอนเด็กของพระเยซูเนี่ยนะคะมีคนมาถามปัญหาต่อท่านมากมาย และทุกครั้งที่ถูกถามมักจะตอบว่าเดี๋ยวก่อน ฉันจะถามบิดาของฉันดูก่อนนะคะ บิดาที่พระเยซูกล่าวถึงนี้คือใครอ่ะครูขอเท้าความก่อนว่าพระเยซูมีพระบิดาไหม พระเยซูมีพ่อหรือเปล่าคำตอบคือไม่มีพ่อนะคะ พระเยซูไม่มีพ่อ พระเยซูเกิดจากแม่อย่างเดียว แม่เป็นพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ก็คือไม่เคยผ่านมือชายมาก่อน ไม่เคยมีอะไรกับผู้ชายมาก่อน แต่ที่ท้องได้เพราะว่าเป็นอานุภาพของพระเจ้านั่นเอง โอเคไหม เพราะฉะนั้นแล้วนี่พระบิดาที่พระเยซูหมายถึง แน่นอนไม่ใช่พ่อ เพราะฉะนั้นตัดทิ้ง คนที่พระบิดาคำว่าพระบิดาที่พระเยซูหมายถึงเลยหมายถึงพระผู้เป็นเจ้า โอเคไหม แสดงว่าหมายถึงพระผู้เป็นเจ้า ข้อถัดมาข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อ 6 ศีล 5 ของพระพุทธศาสนาแล้วก็บัญญัติ 10 ประการของคริสต์นะคะ ข้อใดต่อไปนี้มีลักษณะร่วมกันมากที่สุด ร่วมกัน แสดงว่ามันเหมือนกัน ทวนก่อนศีลห้าข้อแรกคืออย่าฆ่าสัตว์ฆ่าคนฆ่าอะไรก็ช่าง ข้อ 2 อย่าลักขโมย ข้อ 3 อย่าประพฤติผิดในกาม ข้อ 4 อย่าพูดเท็จ แล้วก็ข้อ 5 อย่าดื่มสุรา หรือสารเสพติดทั้งหลายแหละ ส่วนบัญญัติ10ประการนี่อยู่นี่ พูดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหาข้อที่มันร่วมกันมากที่สุด หาที่มันร่วมกันมากที่สุด ก็แสดงว่าวิธีการคือตัดช้อยง่ายสุด ตัดช้อยข้อไหนไม่เกี่ยวตัดออก อย่างข้อ 1 อย่าร้องเพลง ใช่ปะไม่ใช่นะคะ ไม่มีในศีล5ข้อไม่ได้ห้ามร้องเพลง ข้อไหนอีก เอาข้อที่ชัวร์ๆก่อนนะ ข้อ 5 อย่าโกรธ ตัดออกได้ปะตัดได้นะคะ อย่าโกรธ ข้อไหนอีก ติ๊กตอกติ๊กตอก ข้อ 3 อย่าอกตัญญูต่อพ่อแม่ อย่าอกตัญญูมีในศีลห้าศีลห้าไหมไม่มีในศีลห้าแต่มีในบัญญัติ10ประการ แต่ก็ถือว่ามันไม่ได้ร่วมกันไง มันไม่ได้มีทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งได้อุ้ยเหลือแค่ข้อ 2 กับข้อ 4 ตัดอะไรดี หนูเห็นความเป็นไปได้ไหม <coughs> ศาสนาคริสต์เขาไม่ได้ห้ามเรื่องนี้เลย เขาสนับสนุนให้กินด้วยซ้ำนั่นคือ เสพของมึนเมา เขากินอะไรคะ ขนมปังแล้วก็ไวน์แดง ขนมปังและไวน์แดง เขาสนับสนุนให้กิน เพราะฉะนั้นเห็นไหม ไม่ได้ร่วมกันแล้วนะคะ เขาไม่ได้ห้าม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดทิ้ง อย่าเสพของมึนเมานี่ตัดทิ้งได้ เหลือข้อเดียวค่ะ ตอบข้อ 2 โอเคไหม หมดแล้วนะคะสำหรับศาสนาคริสต์ของเรา ไอ้6ข้อที่ครูเอามานี่คือครูไม่ได้คิดเองนะ ครูเอามาจากข้อสอบโอเน็ตแล้วก็ข้อสอบ9วิชาสามัญของปีก่อนๆนะคะ เอามาให้เราลองทำดูว่านี่แหละมันออกข้อสอบประมาณนี้ ถ้าทำได้ก็คือน่าจะโอเคแล้วข้อมูลในการที่จะเตรียมสอบนี่น่าจะโอเคแล้วสำหรับใครที่ยังคิดว่าไม่แม่นพอก็สามารถไปเพิ่มเติมเนื้อหาได้ ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือ หรือว่าใน Google เพิ่มเติมมีเยอะแยะมากมายให้เราศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูแคทคนดีคนเดิมนะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ